ด้วยเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมชั้น สี่ โรงแรมเจริญธานี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่น ได้จัดอบรมตามโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนกิจกรรมที่สอง เผยแพร่ความรู้การดำเนินการให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา โดยได้รับเกียรติจากนายยุทธพรพิรุณสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนในกิจกรรมที่สอง เผยแพร่ความรู้การดำเนินการให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้ นายวัชรศรีสาร ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่น ในนามของผู้เข้ารับการอบรมกล่าวรายงานว่า ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนกิจกรรมที่สอง เผยแพร่ความรู้การดำเนินการให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา โดยจัดการอบรมให้ความรู้แก่ผู้สนใจจะสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาจำนวน หนึ่งร้อย คน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกระบวนการการรับสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาและขั้นตอนการดำเนินการให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา เพื่อให้บุคคลที่สนใจจากกลุ่มอาชีพสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาเข้าสู่กระบวนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาให้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย การจัดอบรมให้ความรู้แก่ผู้สนใจจะสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้ ใช้เวลาการอบรม หนึ่งวัน หลังจากเสร็จสิ้นการอบรมคาดว่าจะทำให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมจะมีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการรับสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาและขั้นตอนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเตรียมการไม่ว่าจะเป็นการขอรับใบสมัคร การกรอกใบสมัคร การเตรียมเอกสารประกอบการสมัคร และตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัคร การแนะนำตัวผู้สมัคร ทำให้มีความพร้อมที่จะเข้ามาสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับผม วัชรศรีสารผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับจังหวัดขอนแก่นนะวันนี้เราได้มีการจัดกิจกรรมโครงการการอบรมให้ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาวันนี้เราก็ได้มีการเชิญทั้ง ทุกภาคส่วนทุกภาคีนะครับว่าเราจะมาให้ความรู้กับผู้ที่สนใจเพื่อที่ให้บุคคลเหล่านั้นได้ไปเตรียมความพร้อม ในเรื่องของกระบวนการต่างๆเกี่ยวกับตัวเองพูดง่ายๆว่าเคลียร์ตัวเองให้เสร็จนะครับว่า มีคุณลักษณะลักษณะต้องห้าม จะต้องดำเนินการอย่างไรเพื่อจะได้มีคุณสมบัติมาสมัครสวได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ กิจกรรมสำหรับการเลือกวุฒิสมาชิกครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นการเลือกภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการเลือกสวที่ที่เราเคยมีหลายครั้งแล้วนะครับตั้งแต่ สี่สิบ ห้าสิบ จน หกสิบ เนี่ย กระบวนการเลือกครั้งนี้ก็เป็นการแตกต่างจากที่ผ่านมา เราเคยได้สว หลายครั้งแล้วโดยมาจากหลายวิธีการ ก็วิธีการนี้เป็นวิธีการใหม่ ซึ่งเป็นการ ผู้ออกแบบผู้ร่างกฎหมายเนี่ยมีเจตนารมณ์เพื่อจะให้กลุ่ม หลากหลายอาชีพได้มาเป็นตัวแทนประชาชนเพื่อเข้ามาทำหน้าที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาและนำความรู้จากกลุ่มอาชีพหลากหลายเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อในการดำเนินการในเรื่องการกรองกฎหมายในเรื่องการ ให้ตอบข้อเสนอแนะต่างๆแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับ สำหรับประชาชนผู้สนใจ อยากจะมีส่วนร่วม ท่านก็สามารถมีส่วนร่วมได้ประการแรกนะครับ ท่านสามารถที่จะมาลงสมัคร เป็นสมาชิกวุฒิสภา ด้วยตนเองนะครับ สองหากท่านไม่สมัคร ท่านยังมีส่วนร่วมในการร่วมในการตรวจสอบในเรื่องของการดำเนินการกระบวนการ ทุกขั้นตอนนะครับตลอดจนเข้ามาดูว่ากระบวนการการเลือกนี่เป็นไปถูกต้องชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ซึ่งในการดำเนินการนะครับ ขอเรียนว่าทางคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการสังเกตการติดตามทุกขั้นตอนกระบวนการ ตั้งแต่กระบวนการขอรับใบสมัคร เอกสารประชาสัมพันธ์ตลอดจนกระบวนการในวันเลือกเนี่ย ยังสามารถเข้าไป ติดตามขั้นตอนกระบวนการในการดำเนินการซึ่งเรามีการติดต้องติดกล้องวงจรปิดนะครับถ่ายทอดให้พวกเราเนี่ยได้รับชมกระบวนการในทุกขั้นตอนตลอดระยะเวลาที่มีการเลือกนะครับ สำหรับปฏิทินในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาครั้งนี้นะครับ หลังจากที่มีพระราชกฤษฎีกาบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าสู่ไทม์ไลน์ในการเลือกนะครับ วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ก็จะเปิดรับสมัครเป็นระยะเวลา ห้า วันนะครับ หลังจากรับสมัครเสร็จแล้วเนี่ย จะเริ่มกระบวนการการเลือกในระดับอำเภอคือวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับ ต่อไปลำดับต่อไปก็เป็นวันที่ สิบหก ก็จะเป็นการเลือกในระดับจังหวัด และสิ้นสุดการเลือกในระดับประเทศในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ซึ่งคาดว่าจะประกาศรับรองผลเนี่ย ในวันที่ สอง กรกฎาคมนะครับ ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ พี่น้องประชาชนสามารถติดตามกระบวนการอย่างเป็นขั้นตอนได้ครับ ในการรับสมัครเนี่ยครับ เราจะรับสมัครที่อำเภอที่ท่านจะต้องไปสมัครที่อำเภอนะครับ โดยจังหวัดขอนแก่นเนี่ยจะใช้หอประชุมอำเภอในการเป็นสถานที่รับสมัครทุกอำเภอนะครับ แล้วในการกระบวนการเลือกก็เช่นเดียวกันครับ ในระดับอำเภอก็จะใช้หอประชุมของทุกอำเภอเป็นที่สถานที่เลือก ในระดับจังหวัดเนี่ยครับก็จะใช้ศูนย์ประชุมนานาชาติไคล้ขอนแก่นเป็นที่สถานที่เลือกในระดับ จังหวัดนะครับ ในกรณีที่ระหว่างที่ท่านจะไปสมัครนะครับ ท่านสามารถเตรียม ความพร้อมด้วยนะครับว่าสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแต่ท่านมีบัตรประชาชน หรือบัตรประชาชนที่หมดอายุแล้วก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ หรือเอกสารอื่นที่ทางราชการออกให้มีรูปถ่ายมีหมายเลข สิบสาม หลัก รวมทั้งท่านสามารถใช้แอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ของกรมการปกครองเหล่านี้ท่านสามารถ เดินเข้าไปที่สำนักทะเบียนอำเภอเพื่อขอรับเอกสารใบสมัคร ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะปริ้นเอกสารใบสมัครให้ท่านได้สามชุดนะครับ ชุดแรกก็จะเป็นใบสมัครสว ชุดที่สองก็จะเป็นเอกสารแนะนำตัว ชุดที่สามก็จะเป็นหนังสือรับรองความรู้ความเชี่ยวชาญความสามารถ ซึ่งเอกสารเหล่านี้นะครับ ระบบจะปริ้นออกมาจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์ของสำนักทะเบียน ซึ่งจะดึงข้อมูลมาจากสำนักทะเบียน ซึ่งเป็นเอกสารที่เรามีข้อมูลอยู่ในข้อมูลทะเบียนราษฎร์อยู่แล้วครับ พิมพ์มาให้ท่าน เพียงแต่ท่านต้องไปเติมคำลงในช่องว่างในกรณีที่ ระบบไม่ได้เพิ่มเติมไปให้นะ แล้วก็เอกสารนี้ไปยื่นประกอบในวันสมัครรับเลือกตั้ง เอกสารก็ไม่มากนะครับ ในวันสมัครรับเลือก ท่านก็มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน รูปถ่ายขนาดโปสการ์ดจำนวนสองภาพ ใบรับรองแพทย์ เอกสารที่แสดงว่าท่านจะสมัครที่อำเภอใด มีความเกี่ยวข้องกับอำเภอที่จะสมัครนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเอกสารอื่นเช่นว่าเอกสารเปลี่ยนชื่อสกุลเอกสารเกี่ยวกับการลาออกหรือเอกสารที่ท่านจะประกอบวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นผู้ประกอบการโรงงานก็อาจจะมีใบประกอบกิจการ อะไรต่างๆเหล่านี้ท่านก็เตรียมความพร้อมไป ซึ่ง เอกสารต่างๆคู่มือต่างๆเนี่ย ในเอกสารที่ท่านจะได้รับนะครับเพียงแต่ท่านไปขอใบสมัครที่อำเภอเราจะมีเอกสารคู่มือประกอบให้ท่านไปศึกษาทำความเข้าใจครับ
ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน